สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะฮะวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องของความรู้สึกนะครับที่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเกิดขึ้นกับทุกคนนะฮะซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ไอความรู้สึกเหล่านี้มันมาหลอกหลอนผมบ่อยมากนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ พยายามต้องศึกษาหลายๆเรื่องนะครับหาความรู้เพื่อที่จะเอามาทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยนะครับก็คือความรู้สึกพวกเนี้ยนะครับมันเวลาที่เราจะทำการเริ่มทำอะไรใหม่ๆหรือเริ่มศึกษาเรื่องอะไรใหม่ๆเนี่ยทุกคนลองสังเกตตัวเองนะฮะว่าทุกคนเนี่ยจะเกิดความรู้สึกเนี้ยขึ้นมาทันทีก็คือเรารู้สึกว่าเราขี้เกียจ หรือเราเบื่อ แล้วก็เราไม่มีแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรสักอย่างที่เราแบบต้องการนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าถึงตัวผมเองก่อนก็คือไอความรู้สึก3ตัวเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นกับผมบ่อยจนกระทั่งผมรู้สึกว่า ผมอยากจะรู้สาเหตุว่าทำไมเวลาที่ผมต้องการที่จะ ทำอะไรสักอย่างเนี่ยศึกษาหาความรู้หรือทำอะไรที่ผมอยากทำเนี่ยทำไมผมต้องรู้สึกไอความรู้สึก3ตัวเนี่ยก็คือผมรู้สึกผมขี้เกียจ ผมเบื่อนะฮะผมไม่มีแรงบันดาลใจที่จะทำนะครับ ผมก็เลยไปหาข้อมูลว่าwhy I'm feeling bored why I'm unmotivated อะไรเงี้ยจนผมเนี่ยไปเจอบทความหนึ่งนะครับทุกคนซึ่งบทความนี้ผมบอกเลยว่าเป็นบทความที่เหมือนกับ พอผมอ่านจบแล้วเนี่ย เหมือนผมเนี่ยโดนตบหน้าเลยนะครับคือคนเขียนเขาเขียนไว้ดีมากนะฮะซึ่งบทความเนี่ยก็คือตรงตามชื่อเลยก็คือ you are not lazy bored or unmotivated you are afraid นะครับซึ่งถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือเราเนี่ยไม่ได้ขี้เกียจไม่ได้เบื่อไม่ได้ไม่มีแรงบันดาลใจแต่สิ่งที่ทุกคนเป็นเหมือนกันเลยก็คือเรากลัวฮะคือแค่ผมอ่านแค่ไตเติลเขาเนี่ยนะครับหัวข้อของบทความเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าเฮ้ย มันโดนมากเลยนะครับ จนผมเนี่ยอ่านให้จบนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยบทความเนี่ยมันเป็นบทความที่จะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนความคิดไปเลยนะครับว่า หรือว่าเข้าใจความรู้สึกของเราที่มันกำลังเป็นอยู่นะฮะ จนผมได้อ่านนะครับซึ่งบทความเขาก็เขียนไว้ดีจริงๆนะครับเขียนไว้ผมเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปอ่านดูนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อใครสนใจอยากจะ ฝึกภาษานะครับซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบหาบทความในมีเดียมอ่านเพราะว่าผมจะชอบแบบ เวลาว่างอะไรเงี้ยก่อนนอนหรือว่าอะไรเงี้ยผมจะชอบหาอ่านนะครับ เพราะว่าเนี่ยแหละผมหาคอนเทนต์อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อ่านเพื่อฝึกภาษาด้วยนะครับ ซึ่งทีนี้มาพูดถึงตัวบทความครับ ก็ผมจะสรุปสั้นๆเลยนะครับ ซึ่งในบทความเนี่ยเขาบอกว่า คือคนเราอ่ะ จะชอบรู้สึกแบบว่า ขี้เกียจอะขี้เกียจเราขี้เกียจจังเลยเราแบบไม่อยากทำอะไรแล้ววันนี้นะครับขี้เกียจดูหนังอะไรไปนะครับ แล้วก็เรารู้สึกเบื่อนะครับ รู้สึกเบื่อ ที่จะแบบว่าลุกออกมาทำรู้สึกเบื่อที่แบบ ชีวิตเป็นอย่างนี้หรือว่าอะไรเงี้ย แล้วก็อันที่3ก็คือเราเนี่ยรู้สึกไม่มีแรงบันดาลใจในการที่เราจะ เริ่มต้นหรือทำอะไรสักอย่างที่เราอยากทำนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้แก่นแท้ของมันจริงๆเลยที่มันทำให้เกิดความรู้สึก3ตัวเนี่ยก็คือ เรากลัวครับ ทำไมผมถึงคิดว่ามันจริงนะครับ เพราะว่าทุกครั้งเลยที่ผมเนี่ยพยายามจะศึกษาอะไรใหม่ๆ หรือทำอะไรใหม่ๆเนี่ย เวลาที่มันเกิดความรู้สึกเนี่ยผมรู้สึกขี้เกียจเบื่อไม่มีแรงบันดาลใจเนี่ย ผมก็มานั่งสังเกตตัวเองว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ซึ่งผมก็เห็นว่า เอ้ย จริง ๆ ผมก็ไม่ได้ขี้เกียจนะ ผมอยากทำนะ ผมไม่ได้ขี้เกียจคือผมอะไรละเรียบร้อยนะครับ เตรียมตัว ผมก็ไม่ได้เบื่อนะ เพราะว่าคือทุกวันผมก็อยากทำใช่ไหมผมก็ไม่ได้รู้สึกเบื่ออะไร แล้วผมก็ ถามว่าผมไม่มีแรงบันดาลใจไหม ผมว่าผมก็ไม่ได้แบบไม่มีแรงบันดาลใจ ผมก็แบบอยากทำแต่ทีเนี้ยทำไมมันมาติดตรงที่ว่า เอ้ยผมไม่เริ่มทำสักทีนะครับ ว่ะ เรากลัวจริงๆด้วยนะฮะ คือพอผมรู้แล้วมันเหมือนแบบ เข้าใจว่าเข้าใจ feel คนที่แบบเฮ้ยมันคลิกเลยอะแบบว่าว่ะจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือ เราแค่กลัว เรากลัวปุ๊บความรู้สึกพวกนี้มันจะมาทันทีเลย ก็คือ พอเรากลัวปุ๊บเราจะรู้สึกขี้เกียจละแบบไม่อยากทำแล้วนะครับ หรือแบบเรากลัวปุ๊บเราก็จะรู้สึกเบื่อละแบบโอ้ อยู่เฉยๆดีกว่า หรือว่าทำอะไรฆ่าเวลาไป แล้วก็พอเวลาเรารู้สึกกลัวปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่มีแรงบันดาลใจที่จะทำแล้ว เนี่ยนะครับ คือมันเกิดมาจากไอ้ความกลัวตัวเดียวเลยนะฮะ ผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองสังเกตตัวเองเหมือนผมนะ ทุกครั้งที่ทุกคนแบบ อย่างเช่นจะเรียนรู้เรื่องใหม่ ๆ ภาษาใหม่ อะไรก็ตามนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยอยากจะทำให้เก่งขึ้นทำให้ชีวิตทุกคนดีขึ้นน่ะ เวลามันมีความรู้สึกเนี่ยที่เรา ไม่กล้าหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ ลองสังเกตดูนะฮะว่าจริง ๆ แล้วเรากลัวที่แบบเราจะลองศึกษาดู เราจะลองเรียนรู้ดู หรือว่าเราจะทำวิดีโอ อย่างเช่นผมเนี่ยผมเป็น content creator ใช่ไหม ผมจะต้องหาคอนเทนต์มา คือผมชอบทำคอนเทนต์อยู่แล้วนะฮะ ก็แต่ทีเนี้ยเวลาผมจะทำคอนเทนต์บางคอนเทนต์เนี่ย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมจะเป็นบ่อยนะครับ ก็คือผมจะคิดเยอะมากว่าเฮ้ยทำไปแล้ว กลัวว่าไม่มีคนดูอ่ะกลัวละ กลัวว่าจะทำไม่ดีกลัวจะ โดน dislike คนไม่ชอบอะไรเงี้ยคือความกลัวเนี่ยจะเห็นได้ว่าหลายอย่างมากที่ผมกลัว จนมันทำให้ผมเนี่ยเลยไม่ทำอะไรเลย ก็คือปล่อยไว้แบบรู้สึกว่า ไม่ต้องทำก็ได้มั้งคือไม่มีคนสนใจหรอกอะไรเงี้ยมันก็จะมีความคิดขึ้นมา ซึ่งพอทีเนี้ยผมก็พยายามสู้กับมันนะฮะไอความรู้สึกตรงเนี้ยผมพยายามสู้มันมาหลายปีเลย จนกระทั่งผมมาเจอบทความเนี้ยคิดดูว่ามันเป็นเวลานานขนาดไหนนะครับ จนวันเนี้ย ผมรู้สึกผมปลดล็อกอะไรบางอย่าง ผมเลยอยากจะ มาบอกทุกคนคือทุกครั้งที่ผมเนี่ยอัดวิดีโอเนี่ย นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าผมเนี่ยมี message อะไรบางอย่างที่แบบ อยากจะส่งต่อให้ทุกคน เพราะผมเชื่อว่า จะมีบางคนเนี่ยที่ ดูวิดีโอผมเนี่ยแล้วลองเอา ไปใช้แล้วมันจะเป็นผลดีกับทุกคนมากเลย เพราะว่า คือสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย มันมาจากประสบการณ์ผมหมดเลยนะครับ ทุกครั้งที่ผมแบบไปเจอเรื่องอะไรที่มันรู้สึกมันทำให้แบบมันติดอยู่ตรงนั้น แล้วผมจะเป็นคนที่ ชอบหา สาเหตุแล้วก็หาวิธีการแก้ไข เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เก่งไปมากกว่าใครนะครับ ผมพยายามจะเรียนรู้อะไรอยู่ตลอดเวลา ผมก็มี ทำผิดพลาดหรือว่าอะไรบ้าง แล้วทีเนี้ยผมหา อะไรบางอย่างเจอแล้วผมเชื่อว่า หลายๆคนที่มีปัญหาตรงเนี้ยผมคิดว่ามันจะช่วยได้นะครับ อย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยทุกครั้งเลยที่คือปัจจุบันเนี่ยนะผมก็พยายามแบบคือมันจะไม่เป็นเหมือนแต่ก่อนแล้วก็คือผมเนี่ยรู้ทันตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับ คือจะไม่เหมือนแต่ก่อนที่ว่าแบบ ผมรู้สึกกลัวผมก็ไม่ทำอะไรเลย ผมก็ปล่อยไปนะครับผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อย ไม่ยอมทำอะไรสักที จนสุดท้ายเนี่ยผมสู้กับมัน ผมพยายามฝืนพยายามสู้ เพราะผมรู้ว่าไอ้ความกลัวเนี่ย มันเราข้ามมันได้ ก็คือเราจะต้องลุกขึ้นมาทำก็คือเหมือนกับคำที่ไนกี้เขาบอกนะฮะ just do it อ่ะ just do it แค่3คำแค่เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถฆ่าความกลัวที่อยู่ในใจเราได้นะครับ คือรู้สึกกลัวเมื่อไหร่เนี่ย ก็แค่ลองลุกขึ้นมาทำ อันนี้ผมจะบอกจริงๆนะ มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากทุกครั้งเหมือนกันที่ผมจะเริ่มทำอะไรแล้วแบบ ผมรู้สึกผมกลัวไม่มั่นใจหรือว่า อะไรก็ตามที่ผมกลัว แล้วผมลองมาทำให้มันเสร็จเนี่ย ผมรู้สึกว่าความกลัวเนี่ยมันเหมือนกับเป็น หมอกบางๆอ่ะนะฮะ แล้วผมแค่ต้องเดินผ่านไปแล้วผมก็พบกับ อะไรที่มันอยู่ข้างหน้าที่เป็นสิ่งที่ดีอ่ะอะไรประมาณนั้นอ่ะ อยากให้ทุกคนจินตนาการแบบนี้นะครับ ทุกครั้งคือผมเห็นปัญหาตรงเนี้ยเกิดขึ้นเยอะมากกับคนที่มาเรียนเขียนโปรแกรม หรือคนที่กำลังอยากจะศึกษาอะไรก็ตาม คือเรื่องเนี้ยมันแมทช์ได้กับทุกอย่างในชีวิตเลยนะครับ คือช่องผมเนี่ยผมก็พยายามจะพูดแบบ หาอะไรที่เป็นประโยชน์เนี่ยมาให้ทุกคน เพราะว่าผมเชื่อว่า ตัวผมเนี่ยมันมีปัญหาใช่ไหม ผมก็คิดว่าคนอื่นน่าจะมีปัญหาเหมือนกันแล้วสิ่งที่ผมเจอเนี่ยสิ่งที่ผมแก้ปัญหาได้เนี่ยผมคิดว่า ผมอยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละผมเลยคิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรารู้สึกว่าเรา ขี้เกียจนะฮะเราเบื่อเราไม่มีแรงบันดาลใจเนี่ยลองสังเกตตัวเองดูดีๆนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่าเราแค่กลัวนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยผมจะบอกว่าทุกคนเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมสามารถทำอะไรได้แบบเยอะมากอ่ะ ผมเลยไม่เชื่อว่าชีวิตเรามันจะน่าเบื่อ <laughs> ถูกปะ คือบางคนแบบ บอกเบื่อไม่รู้จะทำอะไร คือบางทีผมนั่งงงนะว่าเฮ้ย แบบเอ้ยจริงๆเหรอ คือทุกวันเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าผมไม่รู้นะว่าทุกคนจะ get เหมือนที่ผม get หรือเปล่าก็คือ เราสามารถแบบ หาความรู้หรือว่าทำอะไรก็ได้แบบ คือเหมือนผมรู้สึกว่าทุกวันเนี่ยโอกาสทุกคนอ่ะมันเท่ากันคือทุกวันเนี่ยนะครับถ้าคนที่อยู่ใน ที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่า คือทุกคนทำอะไรได้เยอะแยะมากนะครับหาความรู้เรียนรู้นู่นนี่นั่นคือทำให้มันไม่น่าเบื่อชีวิตอ่ะ ซึ่งทุกวันนี้ผมก็เป็นอย่างนั้นผมจะไม่ คือบางทีผมรู้สึกเหนื่อยหรือว่าอะไรผมก็พักแล้วผมก็ทำต่อนะครับเพราะผมรู้สึกว่าผมอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับคือแบบ ดูหนังทั้งวันหรือว่าเล่นเกมทั้งวันอะไรเงี้ยผมเป็นเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วเพราะว่าผมต้องการที่จะทำชีวิตให้มันดีขึ้นนะครับ อะไรเงี้ยอยากจะให้ความรู้คนผมคือผมเหมือนเป็นคนที่จะต้องคือเหมือนผมเนี่ยเป็นผู้สร้างหรือว่าเป็นผู้ให้ผมเลยต้องทำตรงเนี้ย ให้มันดีขึ้นไปอีกนะฮะให้มันดีที่สุดอะนะครับอันนี้คือความตั้งใจของผมนะฮะโอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นวิดีโอที่ช่วยแก้ปัญหากับทุกคนนะครับที่กำลังมีความรู้สึกว่าเราขี้เกียจเราเบื่อเราไม่มีแรงบันดาลใจนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราแค่กลัวนั่นเองนะครับซึ่งผมจะบอกว่าความกลัวของทุกคนเนี่ย ของผมเองด้วยเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดเลยคือมันจะมีเรื่องใหม่ๆมาเรื่อยๆทุกครั้งเลยนะครับ ผมแค่อยากจะบอกทุกคนว่า ให้ทุกคนเนี่ย รู้สึกตัวเองให้ ไวนะครับเวลาที่เรามีความรู้สึกเนี่ยขออย่างเดียว กลัวก็แค่ทำนะครับขี้เกียจก็ทำนะฮะคือ มันเป็น อะไรที่ผมว่ามันก็เป็นเรื่องง่ายนะแต่หลายๆคนคือจะติดตรงนี้อยู่ก็คือแบบพอกลัวแล้วไม่ทำเลยขี้เกียจไม่ทำไม่มีแรงบันดาลใจไม่ทำนะครับหรือว่าเบื่อก็ไม่ทำอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราตัดตรงนี้ออกไปได้เนี่ย ผมจะบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยจะไปได้ไวมากนะครับก็คือเรา เราแค่ลงมือทำอะเหมือนกับที่ผมพูดไปตอนต้นก็คือ just do it เหมือนคำของ Nike ที่เขาบอกกับเราอะนะฮะ คือเนี่ยแหละคำว่า just do it เนี่ยผมว่ามันมีความหมายอาจจะเป็นคำสั้นๆนะแต่ความหมายของมันเนี่ยลึกซึ้งนะครับคือ จะมีอะไรมากก็แค่ just do it ก็แค่ลงมือทำ อะไรเงี้ยนะครับคือมันเป็นคำที่แบบ มันทำให้ผมเนี่ย ว่ะจริงๆแล้วเราไม่ต้อง คิดอะไรมากเลยเนาะไม่ต้องไปกังวลอะไรแค่แบบอยากทำก็ทำอะอะไรเงี้ยนะครับ นี่แหละผมเลยอยากจะมา บอกทุกคนนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เมื่อไหร่เนี่ยที่ทุกคนรู้สึกแบบเนี้ยนะครับสังเกตตัวเองดูอีกครั้งนะครับอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งแบบว่าไปตามอารมณ์เราอะคือคนส่วนใหญ่จะชอบไปตามอารมณ์รู้สึกแบบ ขี้เกียจก็ไม่ทำแล้วอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ อย่าไปตามอารมณ์ตัวเองนะครับควรที่จะรู้ทันตัวเองนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ทันตัวเองเนี่ยผมบอกเลยว่าชีวิตทุกคนจะเปลี่ยนเลยนะครับแล้วเราสามารถทำสิ่งที่เราต้องการเนี่ย ได้แบบตามที่เราต้องการเลยอะไรเงี้ยผมคิดว่าชีวิตเราเนี่ยจะไปได้เร็วและไปได้ดีมากนะครับเราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้ที่เราแบบคิดไว้ที่เราต้องการทำนะครับผมก็ยังไงก็ฝากวิดีโอนี้ครับไว้ให้ทุกคนเนี่ยลองไปปรับใช้ในชีวิตดูนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยลองเอาไป ใช้ดูแหละ ทุกคนจะเห็นผลลัพธ์อะไรบางอย่างที่ผมเนี่ย เจอมาแล้วนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้ครับก็หากเห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเราติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ